หากคุณชื่นชอบแมนยูไนเต็ดเป็นชีวิตจิตใจและต้องการติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยมาดามแมนยู ขอโทษที่หายไปหลายวันนะคะ มาดามยุ่งมาก ถ้ามีเวลามาดามจะพยายามนำข่าวมาเสนอทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรก ผีส่งการ์เนอร์เก็บประสบการณ์กับวัตฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศอย่างเป็นทางการ ปล่อยตัวเจมส์การ์เนอร์ไปสะสมประสบการณ์กับวัตฟอร์ด ทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพด้วยสัญญายืมตัว ถึงแม้การ์เนอร์จะเป็นข่าวอย่างหนักกับฮัดเดอร์ฟิลด์และโคเวนทรี แต่ยูไนเต็ดตัดสินใจส่งนักเตะในความดูแลไปให้วัตฟอร์ดแทน รายงานระบุว่าทีมงานของปีศาจแดงมองว่าทีมแตนอาละวาดเหมาะสมที่สุดที่กองกลางวัย 19 ปีจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง และเหมาะกับสไตล์ของนักเตะ การ์เนอร์ได้มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่แมนยูไนเต็ดอยู่บ้าง แต่ผลงานที่การันตีถึงคุณภาพคือ การยิงไป 9 ประตูจาก 12 เกมที่ลงเล่น ในเกมทีมชุดสำรองของสโมสร DKR หรือเฮนเดอร์สันใครจะได้เป็นมือหนึ่ง ป๊อก ชอ กรีนวูด พร้อมลงเล่น บทสัมภาษณ์โซชาฉบับเต็มก่อนดวลพาเลซ สภาพความพร้อมของทีม ฟิลโจนยังไม่พร้อม อักเซล ตวนเซเบ้ก็ยังไม่ฟิต 100% เช่นกัน แต่เขากลับมาซ้อมได้แล้ว นอกจากนั้นเรายังมีทีมที่พร้อมเท่าที่เราจะพึ่งพาได้ ฟานเดอเบกจะได้ลงเล่นหรือไม่ เขาปรับตัวได้ดีมาก เขาเป็นเด็กดีที่สุด นิสัยดีมากๆ มาทำงานพร้อมพลังที่เหลือล้น และรอยยิ้มที่ติดมาในทุกๆวัน เขาเล่นได้ดีในเกมกับแอสตันวิลล่า ดังนั้นคุณน่าจะได้เห็นเขาในวันพรุ่งนี้ แต่ผมจะไม่เปิดเผยรายชื่อในทีมของผมหรอก ผมจะคุยกับลูกทีมอีกที หลังการซ้อมในวันนี้ แฟนๆไม่พอใจในการเสริมทัพของทีม แฟนบอลย่อมต้องการได้เห็นทีมที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มันคือสิ่งที่เราต้องการจะเห็น และมันก็คือประวัติศาสตร์ของยูไนเต็ด เมื่อมองย้อนกลับไป 10-20 ปี คุณจะเห็นได้ว่ามีนักเตะชั้นยอดมากมายเคยเล่นที่นี่ สำหรับผมหลังจากที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไป ทีมเราจะจบฤดูกาลที่เฉลี่ยอยู่อันดับที่ 5 แต่ฤดูกาลที่แล้วเราจบด้วยอันดับที่ 3 ซึ่งเป็นความก้าวหน้า ทุกคนมองเห็นพัฒนาการของเรา ดูจากฟอร์มของบรูโน่ แฟร์นันด์ส แฮร์รี่ แม็กไกวร์ได้รับปลอกแขนกัปตัน และเขาก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่เขามี แอรอน วานบิสซาก้าทำได้ดี เราต้องการก้าวไปข้างหน้า เราสามารถลงเล่นฤดูกาลใหม่ด้วยความมั่นใจที่เต็มเปี่ยม แต่เราก็ต้องการแรงกระตุ้นให้ทีมเหมือนกัน และเรายังคงทำงานในเรื่องนั้นอยู่ กรีนวูดจะมีชื่อในเกมกับพาเลซหรือไม่ เขากลับมาซ้อมกับทีมแล้ว ก่อนหน้านี้เขาต้องแยกซ้อมตามมาตรการป้องกันโควิด-19 แต่เมื่อเขาผ่านขั้นตอนนั้น เขากลับมาเป็นส่วนสำคัญของทีมอีกครั้ง ที่นี่คือบ้านของเขา แต่เราจะไม่ปล่อยให้เขารู้สึกง่ายเกินไป เราจะท้าทายเขา ปีที่แล้วเรามีแผนให้เขา และมันก็ได้ผลดีมากๆ แต่เขาก็ต้องการพัก เขาอายุ 18 ปี และต้องมีคนมาจัดการเรื่องบางอย่างให้ ความคืบหน้าในการเสริมทัพ เราทำธุรกิจที่ดีมากๆสำหรับดีลของดอนนี่ ผมดีใจมากที่ได้เขามา เขาจะเข้ามาและเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างให้กับทีมแน่ๆ แต่ผมไม่สามารถพูดถึงนักเตะของสโมสรอื่นได้ เราเข้าใจดีว่าเราต้องพัฒนา เราต้องเสริมให้ทีมแกร่งขึ้นกว่านี้ เราต้องมารอดูกันว่าเราจะเสริมทัพเพิ่มได้หรือไม่ ผมพูดคุยกับสโมสรแล้ว เราคุยกันอยู่ อัปเดตความพร้อม ชอ ป็อกบา และการจัดทีมในแดนกลาง ป็อกบา บรูโน่ ฟานเดอเบก เล่นร่วมกันได้อยู่แล้วครับ แต่เรายังมีสกอตต์ แม็กโทมิเน เฟร็ด และเนมันยา มาติชอยู่ในทีมด้วยเช่นกันในแผงมิดฟิลด์ ฟุตบอลไม่ได้มีแค่ 11 คน หรือนักเตะแค่ 3 คนในทีม ผมอยากเห็นพวกเขาลงเล่นด้วยกัน และผมคงไม่บอกเรื่องการจัดทีมให้คุณทราบ แต่ตอนนี้ผมบอกได้แค่ ป็อกบากับชออยู่ในทีมแล้ว เมื่อเราต้องการเขา ใครจะได้ลงเป็นตัวจริงในตำแหน่งผู้รักษาประตู ผมจะไม่บอกรายชื่อทีมให้คุณรู้หรอก แต่ในสนามซ้อมผู้รักษาประตูของเราทำงานได้วิเศษมาก ดูแล้วเพลินตาที่สุด มันเป็นคุณภาพสูงสุดเท่าที่คุณจะจินตนาการได้ ผมรู้ว่าโค้ชผู้รักษาประตูของเราสนุกกับการทำงานร่วมกับพวกเขามาก ผีเดินเครื่องคว้าปีกขวาคนใหม่ รายงานจาก The Independent สื่ออังกฤษในกลุ่มเทียร์ 4 เปิดเผยว่า แมนยูไนเต็ดกำลังมองถึงเป้าหมายใหม่ หลังอาจพลาดปิดดีลเจดอน ซานโชจากโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ โดยเล็งไปที่ อิสมาอิลา ซาร์ ปีกตัวเก่งของวัตฟอร์ด ที่เพิ่งตกชั้นไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพ โอเล่ กุนนาร์ โซชาต้องการปีกขวาเป็นอย่างมาก เพราะถือเป็นตำแหน่งสำคัญที่สุดในการขึ้นเกมรุก ซาถูกมองเป็นตัวเลือกในเวลาต่อจากนี้ แม้ซานโชยังเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งอยู่เหมือนเดิม แต่โอกาสในการปิดดีลริบหรี่ลง ซาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่แล้วไป 32 นัด ทำได้ 5 ประตู มีสัญญาอยู่กับวัตฟอร์ดถึงปี 2024 มีมูลค่าการตลาดสูงสุดอยู่ที่ 30 ล้านยูโร แฟนเพจและ channel มาดามแมนยูคิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวของวันนี้ สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้มาดามแมนยูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอบคุณค่ะ